เขาเน้นเลยนะ basspro max นี่ basspro max ตัวนี้ราคาไม่ถึงหกร้อยนะทุกคน เดี๋ยวจะมา unbox แกะกล่องให้ดูว่าการใช้งานจะเป็นอย่างไรบ้างอ่ะทุกคนมาดูพร้อมกันเลย ก็จะมีคู่มือการใช้งานทั่วไปตามนี้ ตัวนี้ให้จุหูฟังมาถึงสี่ขนาดเลยนะทุกคน อันนี้เห็นสามใช่ไหม แล้วก็อีกหนึ่งขนาดก็จะอยู่ที่ตัวหูฟังแบบนี้ สายชาร์จแบบ Type C นี่คือตัวเคสหูฟังนะครับ โอ้โห เป็นไง ตัวเคสหูฟังทุกคน จุแบต สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ <laughs> ชาร์จมือถือได้ และนี่ก็คือตัวหูฟังจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของจุดที่เราสัมผัส วางแล้วไฟก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ วิเท่นะ ดูดิ ต้องเขย่าทุกยี่ห้อเลยนะครับ <laughs> นี่เอาไว้เสียบชาร์จมือถือ อ่าว่าแล้วก็ทดสอบเลยสิครับ ชาร์จมือถือได้ แบต สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ถ้าเราจะชาร์จจะเสียบที่ด้านข้างตรงนี้ มาทดสอบให้ดู เวลาที่เสียบสายชาร์จแบตก็จะเป็นแบบนี้ โอเค เท่าที่ดูมาจะไม่มีบอกด้านขวาด้านซ้าย แอล อาร์ อะไรประมาณนี้ไม่มีนะครับ ก็อันนี้เราต้องจำเอาเองนะ หรือเราสังเกตจากตรงนี้ก็ได้ ตัวนี้จะเป็นด้านขวา ตัวนี้ก็จะเป็นด้านซ้าย แต่ถ้าเราสลับแบบนี้ อ่าอาจจะมีงง <laughs> อาจจะมีงงกันบ้าง เดี๋ยวลองมาทดสอบฟังดูก่อนนะ ว่าเสียงที่ได้จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง หูฟังตัวนี้เป็นแบบ in-ear ซึ่งหมายความว่าเราต้องใช้จุกยางที่เหมาะกับหูเราก็คือพอดีไซส์ของหูเรา ซึ่งตัวนี้ให้มาถึงสี่ไซส์ โดยทั่วไปของหูฟัง in-ear เขาจะให้มาแค่สามไซส์เท่านั้น ตัวนี้ให้มาถึงสี่ไซส์ ฉะนั้นถ้าใครได้ซื้อตัวนี้ไปนะครับ หาไซส์ที่พอดีขนาดของหูเราใส่แล้วมันจะแน่นพอดี พอใส่ปุ๊บจะรู้สึกได้เลยว่าเสียงรอบข้างจะเงียบ และเวลาเราเปิดดูหนังฟังเพลงนะ โอ้โห เสียงนี่ตึบตึบตึบ เสียงดีเลย ใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ คือจุดสัมผัสเขาอาจจะใหญ่ เราสามารถกดได้แบบถนัดเลย ถ้าเป็นแบบก้านนี่มันก็อาจจะต้องอาหาจังหวะหารูปให้มันโดนใช่ไหม อันนี้นี่จุดสัมผัสใหญ่มาก กดที่ด้านขวาค้างไว้ ก็จะกลายเป็นเพิ่มเสียง ถ้ากดที่ด้านซ้ายค้างไว้ก็จะกลายเป็นลดเสียง ถ้ากดหนึ่งครั้งก็จะเป็นเล่น กดหนึ่งครั้งเป็นหยุด อันนี้กดข้างไหนก็ได้ ถ้ากดสองครั้งที่ด้านขวาปึ๊บปึ๊บก็จะเป็นการเล่นเพลงถัดไปหรือเล่นแท็กถัดไป แต่ถ้ากดสองครั้งที่ด้านซ้ายจึ๊กจึ๊กก็จะกลายเป็นเล่นเพลงก่อนหน้านี้ หรือกดแท็กย้อนหลัง การใช้งานก็จะมีอยู่เท่านี้ ถ้ามาเล่นเกมเหมาะไหม พูดกันตามตรงเลยก็คือการเล่นเกมเนี่ยมี delay อยู่นะครับ ถ้าใครในเล่นเกมยิงปืนอาจจะไม่ค่อยเหมาะ แต่ถ้าเล่นอย่าง อาร์ โอ วี หรือเกมทั่วไปที่ไม่ต้องใช้จังหวะอะไรที่เร็วขนาดนั้น ตัวนี้ทำได้ถือว่าทำได้ดี ส่วนใหญ่ตัวนี้ที่ผมเอามาใช้งานก็จะเน้นในส่วนของเรื่องดูหนังฟังเพลงดู Netflix เนี่ยสบายเลยเสียงเนี่ยออกมาตึบตึบตึบใช้ได้ ฟังเพลงจุกใช้ได้ดีนะครับ อันนี้ตัวนี้กันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ก็ถือว่าโดนน้ำได้ในระดับหนึ่ง จะใส่ว่ายน้ำจริงๆใส่ได้นะ แต่ หลุดแน่นอน <laughs> ต้องบอกว่าหลุดแน่นอน ถ้าเราใส่ว่ายน้ำนะ มีหลุดแน่นอน สำหรับคนที่ใช้หูฟัง in-ear ลองพิจารณาตรงนี้ดูนะครับว่าสังเกตไหม เวลาที่ใส่แล้วมันอาจจะดูใหญ่ไปหน่อย ตอนใส่เป็นไง นี่ แน่นอยู่ คือถ้าเราใส่แบบพอดีกับหูของเรายังไงก็แน่น ระวังเรื่องใส่สลับด้านนะครับ สังเกตดีๆนะ เพราะว่าหูฟังตัวนี้จะไม่มีบอกว่า L หรือ R ฉะนั้นถ้าคนไม่ได้ใช้งานบ่อย อาจจะงงใส่ปุ๊บ เอ้ยทำไมมันไม่แน่น ทำไมมันหลวม อ่า คุณใส่ผิดด้าน <laughs> ดูตามนี้เลยก็ได้นะครับ นี่ตรงนี้ด้านขวา ตรงนี้ด้านซ้าย อ่า หันมาหาตัว ด้านขวาด้านซ้าย นี่แล้วก็ใส่ อ่า แค่นี้เอง สินค้าตัวนี้มีรับประกันหนึ่งปีก็ถือว่าอุ่นใจนะครับ มีรับประกันหนึ่งปี และตัวนี้ดูเคสดิ อันเบลเลอร์ แบต สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ใช้กันเป็นอาทิตย์ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จหูฟังได้กี่รอบเนี่ย น่าจะเยอะเหมือนกันนะ ด้วยความที่เคสมันใหญ่ <laughs> เขาบอกเอาวางมือถือได้ ทุกคนดู นี่ เนี่ย เห็นไหม โอ๊ยตก ไม่เหมาะ เราควรจะวางแบบนี้ เอาไว้ดูหนังแบบนี้ก็ถือว่าได้นะครับ แต่อย่าถือแบบเมื่อกี้นะ ถือแบบเมื่อกี้ตกเลยนะ <laughs> ใจคอไม่ดีเลย